นี่แม่ เลิกทำตัวน่าสมเพชสักทีเถอะ
มด ทำไมลูกทำแบบนี้ แม่ขอร้องอย่าทำแบบนี้เลย
แม่ดูนี่นะ นี่คือเอกสารยึดทรัพย์ ทรัพย์สินทั้งหมดของแม่ เป็นของผมหมดแล้ว แม่ไม่มีอะไรเหลือแล้ว แม้แต่เงินสักบาทเดียว
มด ทำไมมดทำกับแม่แบบนี้แม่รักมดมาตลอดเลยนะ
แม่เป็นแม่ที่ไม่เรื่องไงล่ะ รู้ไว้ซะด้วย และนี่ มันคือรายการทรัพย์สินที่แม่ติดค้างผมอยู่ แม่ติดค้างผมอยู่3 ล้านกว่าบาท ดูไว้ซะ
มด แม่รักลูกเสมอ ทุกลมหายใจ แม่ให้ทุกอย่างที่จำเป็น แม่เลี้ยงดูแลลูกมาเพื่อให้ลูกได้โตเป็นคนดีแต่ทำไมลูกทำกับแม่แบบนี้
สิ่งที่แม่ทำอ่ะ มันก็แค่ความจำเป็นของคนเป็นแม่ที่ทำเท่านั้นแหละ แล้วแม่ก็ทำให้มันพ้นๆไป แม่ไม่ทักผมเลย ผมขอเงินซื้อรถแม่ก็ไม่เคยให้ แม้กระทั่งขอไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนแม่ก็ไม่เคยไปสักครั้งหนึ่ง แม่รู้ไหม ผมอับอายแค่ไหน ที่ต้องมีแม่จนๆอย่างเงี้ยที่ให้ความสุขผมไม่ได้เลย
ตอนที่พ่อลูกเสียน่ะ เรามีหนี้สินเต็มไปหมด แม่ทำทุกอย่างเพื่อให้เราอยู่รอด และให้ลูกเติบโตมาเป็นคนที่ดีที่สุด แต่ตอนนี้ลูกมาทำกับแม่แบบนี้เหรอ
แม่ อย่ามาใช้แม่นี้กับผมเลย เราสองคนน่ะ ก็แค่อยู่กันไปวันๆเท่านั้นแหละ
แม่ขอร้องนะมด หัวใจของลูกอ่ะไม่คิดสงสารแม่บ้างเลยเหรอที่เลี้ยงลูกมาตลอด
แม่ไม่เคยรักผมเลย แล้วแม่ก็ไม่เคยให้อะไรผม สิ่งที่แม่ให้ผมอ่ะ มีอยู่อย่างเดียวคืออะไรรู้ไหม ปัญหาไง ปัญหาปัญหา แล้วรู้ไหม ว่ามีอะไรบ้าง ผมจะบอกให้ฟัง แม่ไม่เคยซื้อเสื้อผ้าดีๆผมใส่ 50,000 บาท แม่ปลุกผมให้ไปตลาดกับแม่ทุกเช้า 16,000 บาท <laughs> และที่สำคัญที่สุดเลยนะ แม่ไม่เคยทำกับข้าวร้อนๆให้ผม เมื่อผมถึงบ้าน 36,000 บาท
อันนี้ไม่ได้ อันนี้เป็นของสิ่งเดียวที่หลงเหลือจากยายของลูก เป็นที่ระลึก
ฉันจัดการเอง
ให้เขาเอาไปไม่ได้แม่ขอ
นี่แม่ยังฟังไม่เข้าใจเหรอ ว่าของทุกอย่าง มันเป็นของผมหมดแล้ว รวมถึงอันนี้ด้วย ของยายใช่ไหม
หมด ทำไมหมดทำแบบนี้ นี่มันเป็นของของยายนะ
ภายในวันมะรืน ทนายของผมอ่ะจะเข้าไปหาแม่นะ เพราะผมอ่ะ จะยึดบ้านหลังนี้ด้วย
หมดยึดบ้านหลังนี้ไปแล้วแม่จะไปอยู่ที่ไหน
แม่จะอยู่ที่ไหน มันก็เรื่องของแม่ไง
ฉันเป็นแม่แกนะ
เป็นแม่ที่ไม่ได้เรื่องเลยล่ะ
แต่ฉันให้ทุกอย่างเพราะแกเป็นลูกฉัน
พอละ ผมไม่อยากเถียงกับแม่เสียเวลาแล้วอายคนอื่นเขา ไปเจอกันที่ศาลนะ แม่
โอเค ในเมื่อทั้งสองฝ่ายมาพร้อมหน้ากันแล้ว ทั้งผู้ฟ้องและผู้ถูกฟ้อง ตอนนี้ผมอยากจะฟังคำให้การเพิ่มเติม
ได้ครับท่านผู้พิพากษา ผมจะขอฟ้องร้องผู้หญิงคนนี้ ในฐานะที่เธอ ทำไม่ดีกับผมในขณะที่เธอดูแลผมครับ เธอไม่เคยอยู่ ในเวลาที่ผมต้องการ เธอไม่เคยให้สิ่งที่ผมต้องการ ในขณะที่ผมอยู่กับเธอ
มด ลูกไม่เห็นจำเป็นต้องทำแบบนี้เลย
เงียบก่อนสิแม่ นี่ผมกำลังพูดอยู่นะ ตามนั้นแหละครับท่านผู้พิพากษา ผมขอเรียกร้องค่าชดเชยจากผู้หญิงคนนี้ ในฐานะที่เธอ ทำหน้าที่แม่ได้ไม่ดี
ไหนคุณลองบอกผมมาชัดๆสิว่าแม่คุณเนี่ย ทำอะไรไม่ดีกับคุณบ้าง
ผมไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนเลยครับ เริ่มจากเรื่องการเรียนแล้วกัน เธอส่งผมไปเรียนโรงเรียนรัฐบาล แทนที่จะส่งผมไปเรียนโรงเรียนเอกชนที่ดีๆเธอบังคับให้ผมทำงานบ้าน ผมคิดสองอย่างนี้รวมกัน เป็นเงิน 80,000 บาท ต้องการฟังอีกไหมครับ
พูดต่อได้เลยครับ
เธอไม่เคยเตรียมน้ำอุ่นให้ผม เมื่อผมต้องการจะอาบน้ำ คิดเป็นเงิน 10,000 บาท และที่สำคัญที่สุด อาหารที่เธอทำอ่ะ มันไม่ได้ถูกปากผมเลย มันทำให้ผมเป็นโรคกระเพาะนับจากวันนั้นถึงวันนี้ ผมขอคิดค่าใช้จ่ายค่าชดเชยตั้งแต่ผมเกิดมาจนถึงวันนี้ เป็นเงิน3 ล้านบาท นั่นแหละครับ ที่ผมจะขอเรียกค่าชดเชยจากเธอ
โอเค คุณดาครับ คุณมีอะไรจะตอบเขาไหม
ค่ะ ท่านผู้พิพากษา
แม่จะพูดอะไรให้มากมายอีกอะ ก็แค่ยอมรับความผิด ก็จ่ายเงินให้ผมสักก็จบเรื่องแล้ว
คุณช่วยเงียบๆก่อนครับ ตอนนี้ใช่ที่คุณจะต้องพูด คุณดาครับ คุณพูดต่อได้เลยครับ
ค่ะ ท่านผู้พิพากษา ดิฉันมีรายการทรัพย์สินที่ดิฉันต้องเรียกร้องค่าชดเชยในฐานะแม่นะคะ
เชิญคุณดา บอกเรามาได้เลยครับ
ได้ค่ะ ท่านผู้พิพากษา ฉันขอเริ่มจากการอาศัยอยู่ในท้องเป็นเวลา9 เดือน ค่าใช้จ่ายเป็นเงินประมาณ 50,000 บาท 50,000 สำหรับอาศัยอยู่ในท้องของดิฉัน ต่อมาดิฉันสอนให้เขาเดินด้วยความทรหดอย่างยิ่ง กรณีนี้ดิฉันตีเป็นเงิน 60,000 บาทสำหรับค่าการเรียนการสอนโอเคไหมคะ
เฮ้ยแม่ อย่างนี้ไม่ได้ดิ ก็แม่อยากมีลูกเองอ่ะ
คุณมด ตอนนี้ไม่ใช่ตาคุณพูดนะ คุณดา เชิญคุณพูดต่อครับ
เวลาที่เขามีปัญหาที่โรงเรียน อีฉันก็ต้องลางานเพื่อไปคุยกับครูทุกครั้ง คิดเป็น อย่างน้อย 75,000 บาท สำหรับหน้าที่ทนายของดิฉัน โอเคไหม ทุกครั้งที่เขาร้องไห้ และดิฉันคอยปลอบโยนเขา ดิฉันคิดเป็นเงิน 10,000 บาท สำหรับหน้าที่นักจิตวิทยาของดิฉัน ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าดิฉันเป็นแม่ที่แย่ แต่ดิฉัน แน่ใจว่าฉันไม่เคยเป็นแบบนั้น ดิฉันเป็นทุกอย่างสำหรับเขา แล้ววันที่ฉันรู้ว่าฉันมีเขา มันคือความสุขที่สุดในชีวิต นับตั้งแต่วันนั้น ฉันพยายามทำทุกอย่างที่จะไม่ให้เขาขาดเหลืออะไร ดิฉันทำงานล่วงเวลา เพื่อให้เขามีทุกอย่าง ดิฉันไม่รู้ ว่าดิฉันเสียลูกชาย ที่น่ารัก และคอยให้กำลังใจคนนั้น ไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่แม่ จะไม่เรียกร้องอะไร จากลูกทั้งนั้น เพราะไม่อย่างนั้น ลูกจะติดค้างแม่อย่างน้อย3 เท่า ของสิ่งที่ลูกกำลังเรียกร้อง จากแม่ที่มีแต่พูด เป็นสิ่งที่คนคนหนึ่ง ทำให้เพราะความรัก และ เหล่านั้น มันไม่มีราคา แต่แม่ มีค่าทางใจ
ท่านผู้พิพากษาครับ ผมขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมครับ
คุณว่ามาเลยเชิญ
ผม ขอถอนฟ้องแม่ผมครับ แม่ครับ ผมขอโทษ ให้อภัยผมนะครับแม่ ผมไม่ได้เห็นแก่ตัว ที่ผมไม่นึกสิ่งที่ดีที่แม่ทำให้ผมเลย ผมนึกถึงแต่สิ่งที่ผมทำ สิ่งที่ผมต้องการ ผมมันไม่ดีครับแม่ แม่ให้อภัยผมนะครับ ผมขอโทษครับแม่
มด บางครั้งอะ คนเราอะมันก็ไม่รู้ ว่าสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวน่ะ ว่าเราอะจะทำให้เขาเจ็บแค่ไหน แต่แม่ไม่โกรธลูก แม่ให้อภัยลูกได้เสมอ
ขอโทษครับแม่
<laughs> ทำบุญ ทำทานคนพิการหน่อยจ้า10 บาท20 บาทก็ยังดี ทำบุญทำทานหน่อยจ้า ทำบุญทำทานหน่อยจ้า หนูจ๋า ขอตังค์ป้าซื้อข้าวกินหน่อยจ้า ป้าไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว
โหป้า น่าสงสารจังเลย แล้วป้าไม่มีลูกไม่มีหลานเหรอคะ
ไม่มีลูกหลานป้าก็ทิ้งป้าไปหมดแล้ว
ทำไมถึงใจร้ายกันขนาดนี้เนี่ย ป้าเอาไปซื้อข้าวกินนะคะ
ขอบใจมากนะเจริญเจริญนะหนู
ขอบคุณนะคะป้า ถ้าอย่างนั้นหนูไปแล้วนะ
จ้า
ขอให้ป้าโชคดีนะคะ
ทำบุญทำทานคนพิการนะจ้า
อาร์ต
แพท แพทไปไหนมาพ่อรอตั้งนาน
อ๋อ พอดีว่ารถแพทเสีย เออ อาร์ต เมื่อกี้ แพทเห็นป้าขอทานคนนึงอ่ะ แกน่าสงสารมากเลยนะ แล้วแกก็อยู่ตัวคนเดียวด้วย คงลำบากน่าดูเลย
แพทเนี่ยนิสัยไม่เปลี่ยนเลยนะขี้สงสารคนอื่นไปทั่ว
ก็แกน่าสงสารจริงๆ เอออาร์ต นี่ก็ใกล้วันเกิดแพทแล้วอะ เราไปฉลองวันเกิดกันสองคนนะ
แน่นอนอยู่แล้ว วันเกิดแฟนทั้งทีอ่ะอาจจะพลาดได้ไง ว่าแต่วันเกิดปีเนี้ย แพทอยากได้อะไรเหรอ
อืม มือถือแพทเก่าแล้วอะ แพทอยากได้ iPhone 14
iPhone 14เหรอ ได้สิไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
จริงเหรอ หุย อาร์ตนี่น่ารักที่สุดเลยแพทรักอาร์ตนะ
อาร์ตก็รักแพทจ้า กลับมาแล้วครับ
กลับมาแล้วเหรออาร์ต
คิดถึงจังเลยครับ
อืม ไปเรียนวันนี้เป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมจ๊ะ
เหนื่อยครับแต่แค่เห็นหน้าที่รักอ่ะผมก็หายเหนื่อยแล้ว
อืมปากหวานนะเราเนี่ย ปากหวานแบบเนี้ยต้องการอะไรพิเศษงั้นเหรอ
โอ้ ที่รักเนี่ยรู้ใจผมตลอดเลยนะ
อะไรที่เกี่ยวกับอาร์ตน่ะ ฉันก็ใส่ใจหมดแหละ
คือ ผมก็มีของอยากได้อยู่นะครับ แต่ ถ้าขอที่รัก มันจะมากไปหรือเปล่าอะ
อาร์ตก็รู้ ว่าอะไรที่อาร์ตต้องการน่ะฉันหาให้ได้หมดแหละ
คือ มือถือผมอ่ะมันใกล้จะพังแล้ว ผมเลยอยากได้เงินไปซื้อมือถือเครื่องใหม่อะครับ
ได้สิอาร์ตต้องการรุ่นไหนเหรอ
เอ่อ iPhone 14ครับ
iPhone 14เหรอ อ่ะ อันนี้ให้ไปซื้อมือถือ
โห
และอันนี้ให้อาร์ตไปซื้อขนม
โห ขอบคุณมากเลยนะครับ เพราะที่รักใจดีแบบนี้ไง ผมถึงรักที่รักมากอ่ะ
ถึงฉันจะใจดีแต่ฉันก็ไม่ให้ฟรีๆนะต้องมีอะไรแลกเปลี่ยน
อะไรเหรอครับ
งั้นเราเข้าไปคุยกันในห้องนอนดีกว่านะ
ครับ สุขสันต์วันเกิดนะครับที่รัก
โห นี่อาร์ซื้อ iPhone 14ให้แพทจริงๆเหรอเนี่ย แพทนี่โชคดีจริงๆเลย ที่มีแฟนสายเปย์แบบอาร์ต
<laughs> แพทอยากได้อะไรอ่ะ อาร์ตหามาได้หมดแหละ
อืม อาร์ตอะ เออ ไหนๆวันนี้ก็วันเกิดแพทแล้วอะ แพทอยากไปทำบุญอะอาร์ต
อืม ได้สิ แพทอยากไปไหนอ่ะเดี๋ยวอาร์ตพาไป
แพทอยากไปทำบุญกับป้าขอทานที่แพทเจอเมื่อวานอะ
อืม งั้นเดี๋ยว เราสั่งอะไรมากินแล้วเราก็ไปกันนะ
อืม ได้เลยอาร์ตนี่ตามใจแพทสุดๆเลยนะ น่ารักที่สุด เอ้า นั่นไง ป้าแกอยู่ตรงนั้น
ทำบุญทำทางคนพิการหน่อยจ้า
ป้าคะ หนูพาแฟนมาทำบุญกับป้าค่ะ
อาร์ต
เอ้า ป้ารู้จักกับแฟนหนูด้วยเหรอคะ
อะไรนะ แฟนเหรอ ไม่จริงไม่จริงใช่ไหมอาร์ต นี่อย่าบอกนะ ว่าอาร์ตขอเงินฉันไปซื้อ iPhone ให้นางเด็กนี่
เออคือ
เดี๋ยวนะ แล้ว นี่ป้าไม่ได้ปากเบี้ยวแล้วนี่ ป้าแกล้งพิการเหรอ อาร์ตนี่มันอะไรกันอะแพทงงไปหมดแล้ว แล้วอาร์ตรู้จักกับป้าด้วยเหรอ ป้าแกเป็นใครอะ
ไม่ อาร์ตไม่รู้จัก อีแก่นี่เป็นใครก็ไม่รู้
อาร์ตพูดแบบนี้ได้ยังไง นางหนูฟังให้ดีนะ ฉันเนี่ยเป็นเมียอาร์ต
ไม่จริงนะแพท อีแก่นี่โกหกอ่ะ
ฉันพูดจริง iPhone 14 นี้ก็ขอเงินฉันไปซื้อ
เอาคืนไปอาร์ต
แพทอย่ากดอาร์ตนะฟังอาร์ตอธิบายก่อน
แพทไม่ได้โกรธ แต่แพทขยะแขยง
แพท ฟังอาร์ตอธิบายก่อนสิ
แพทไม่ฟังคำพูดหลอกลวง พอกันทีอาร์ต เราเลิกกัน
แพท แพท
อาร์ตอย่าไปนะ
หยุดนะเว้ยแก เพราะแกคนเดียวอ่ะถึงทำให้แฟนบอกเลิกฉัน
แฟนเหรอ ฉันต่างหากล่ะที่เป็นแฟนแกไม่ใช่นางเด็กนั้น
หยุดเพ้อเจ้อได้ละ สภาพอย่างเงี้ยเหรอ คิดว่าฉันจะจริงจังด้วย ที่ฉันอยู่ด้วย ก็เพราะเงิน
แกหลอกฉันเหรอ
โอ้ย หยุดนะ ฉันน่ะหลอกแก และแกเองก็ไปหลอกคนอื่นเหมือนกันไม่ใช่เหรอ โถ่เอ้ย ฉันก็นึกว่าทำงานอะไรอ่ะถึงมีเงินมาเปย์ฉัน นี่น่ะเหรอ งานของแก
ไอ้ชั่วไอ้เลว
เราก็ชั่วๆพอกันนั่นแหละ แกหลอกคนอื่นได้อ่ะ ฉันก็หลอกแกได้เหมือนกัน
อาร์ตฉันขอโทษนะอย่าทิ้งฉันไปนะ
ฝันไปเถอะ แกทำให้แฟนของฉันทิ้งฉัน แกเองก็สมควรถูกทิ้งเหมือนกันนั่นแหละอีแก
อาร์ตอย่าไปอาร์ต อย่าทิ้งฉันอาร์ต